บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม แล้ววันนี้ก็ว่ากันเรานะเรื่องของนบีมูซาเหมือนเดิม อาจจะสักวันสองวันเลยก็หมด เรามาเล่าเราเล่าเทียมว่าไม่น่าว่า อัลลอฮ์สั่งให้นบีมูซาและบันิอิสรออีลนั้น เข้าไปบัยตุลมุกอดดิส อย่างไรเนาะ กันนี้ทั้งหมดนั้นให้เข้าไป แต่ว่าพวกนี้บอกว่าในบัยตุลมุกอดดิสมันมีคนก็คือเขาก็มีคนอยู่แล้วแต่ว่ามีชาวเมืองตอนนั้นนั้นก็มีอยู่แล้วเป็นคนตัวทึกๆร่างกายแข็งแรงและก็มีอำนาจมากแต่อัลลอฮ์สัญญาให้สู้ข้าวไปนี่ แล้วสู้ชนะ สุดท้ายบาริเซนบอกว่าไม่ข้าวและแกแล่งกับมูซาว่าและกับมูซาด้วยอัลลอฮ์ว่าฟะกอตีลา เตือนสองคนนั้นไปรบตา อย่างว่าอินนาฮาฮุนากออีดุนพวกเราจะนั่งท่าตรงนี้อะไรไม่ยอมไป เห็นไหมแต่แต่อัลลอฮ์สัญญาว่า ถ้าสู้ข้าวไปสู้หนาแน่ แต่อัลลอฮ์ช่วยอย่างว่าเนาะแต่ว่าความเดือดรั้นความเดมีเหลี่ยมหมาของบริสุทธิ์นะ สุดท้ายบนนี้ก็ไม่ข้าวไปกันอัลลอฮ์ก็โกรธกันอัลลอฮ์แฉง ถ้าไปบนนี้ทั้งหมดนั้นมันจะไม่ใช่ถามแต่บริสุทธิ์นะทั้งหมด ลงอยู่ในทะเลทรายสี่สิบปี นั่นแหละคราวนี้เขาก็ลาเหตุการณ์ในทะเลทรายกันนี่ คือไม่ใช่ว่าจริงๆทะเลทรายกันมันจะกว้างเลยไหม แต่ว่ามันเดินเวียนนี่ลงนะ คราวนี้ก็ต้องคิดว่าคนลงสี่สิบปีอะไรเกิดขึ้นกันนี่ หนึ่ง ทะเลทรายมันร้อนอ่าอัลลอฮ์ก็เห็นดูนบีมูซากันนี่ก็ให้มีขี้เมฆมาบัง ไม่มีอาหารกินอัลลอฮ์อันซัลนาอะไรว่าอัลลอฮ์เราให้ลงมามิอะไรซัล มันนี่วัสซัลวะ อัลลอฮ์ให้ลงมันนี่มันนี่นี่คืออาจจะเป็นหนึ่งก็คือพวกเอ่อน้ำผึ้งรวงแพทโคนอาหารไปเลย ซัลวาก็คือนก ถ้าว่าเราคือนกกระทาวันนี้เปงแล้วๆไม่ได้ว่าในวันนึงจะย้อนลงมา ทุกคนเป็นแสนคนได้กินหมดนะ แต่ว่านั้นเนี่ยมีคำสั่งว่าห้ามเก็บเอาไว้เพราะมันจะเสีย ไม่ต้องเก็บเอาไว้เพราะตอนเช้า ตอนเช้ามันจะลงมาลาวนั่นเลย ก็โยมาโยมาเฉพาะเด็กอาหารก่อนนะโยมาโยมาว่าโบนี้มันเบื่ออะไรกันนี่ อัลลอฮ์โบนี้บอกว่าลันนัสบีรออาลาตออามิวะฮิดเราทนไม่ได้แล้วกับอาหารเดิมๆวันนี้กันนกซัลวาต่อเช้ากับอัลมันนี่เฮ็ดโคดโบนี้ไม่ดักอีเลย อย่างว่าเนาะกะเลยเอ่อโบนี้บอกว่าโกรุดาอุลานาร็อบบะกะยุคริจลานามิมมาตุมบิตุลอัรโอมูซามึงขอจากอัลลอฮ์ตา ให้อัลลอฮ์ให้เราได้กินสิ่งที่แผ่นดินมันงอกขึ้นมา นอเช่นนี้บัวหอมวัวเตรียมทั่วบันนี้ปักกาดแตงกวาแตงกินบันนี้เลย มิมบักลิฮาวะกิซาอิฮาวะฟูมิฮาวะอาดาซิฮาวะบาโซลิฮา มูซาถ้าวันแล้วสู้จีเปลี่ยนแปลงบนลูกข้องดีจะลอยสู้กินนั้นจีมาเปลี่ยนแปลงไปเอาข้องปันเนี้ย มูซาอิฮบิตูมิสรันสู้ไปในเมืองแต่จริงแล้วไปไปไปไม่ได้ไหมก่อนลงอยู่ แต่ว่าสู้จีกินเลยสู้ไปในเมืองเนี่ย ไปห้ากินเอาไก่หมดเนี่ยว่าจีไปกินผักกาดจีไปกินได้บ่เนี่ยว่า สุดท้ายก็บ่ได้ก็จำใจแหละโยในทะเลทรายวนเวียนไปวนเวียนมากันนี่ซึ่งแล้วก็คือน้ำยังไงเนาะ ตามเรื่องราวก็คือนบีมูซานั้นอัลลอฮ์สั่งให้ห้าม ให้ห้ามก่อนหินไปก่อนนึงเป็นหินน่าจะตามคือหินไม่นักได้กันหน่อยแต่ห้ามไหม ห้ามก่อนหินไปก่อนนึงอัลลอฮ์อัลลอฮ์ฉายตี ให้ตีได้มาตามเหมือนกันแล้วนะอัลลอฮ์ฟังฟาจรัสมินฮุสนะตะอัชรตะไอนะ พอบางทีก่อนที่นี่แหละมันจับน้ำมันจะผุดออกมาสิบสองต่างเห็นไหมเมื่อเราลาเลยว่าบานิสราเอลมีสิบสองขวบน้ำที่พอตีปั๊บมันจะมีสิบสองต่างกันแล้วแต่ข้องใครกันกิน อย่าว่าเนาะการพอเสร็จอะไรปั๊บพอกินเสร็จอะไรปั๊บมันก็หยุดนะมันก็หด อย่าว่ากระตังเอาไว้ พอต้องการจะเดินทางต่อก็ต้องห้ามมันไป เพราะถ้าไม่มีกรณีนี้นั้นไม่ไม่ได้กินน้ำแต่ก็มันจะมีกลุ่มนึงต้องห้ามหินนี้ไป เพื่อเอาไว้กินน้ำอีกอันนึงเลยที่เราสร้างให้ทำคือต้องการกุบบะตุซามานสร้างกุบบะกุบบะคือโดม โดมถ้าบ้านเราคือมันบัตุลลอฮ์นั่นแหละสร้างมันบัตุลลอฮ์แต่มันยังไม่บัตุลลอฮ์นะแต่สร้างเป็นโดม อ่ะแล้วก็ มีการให้เบรกไปอันนี้เหมือนกันพอถึงสมมติมาถึง เราก็ไม่รู้ว่านบีมูซาก็ไม่ยังเปื่อนะ แต่เดี๋ยวมันถึงเวลามายังไง ก็ให้ตั้งโดมนี้ปั๊บให้ทุกคนมายังหล่อมันก็มายังหล่อบัตุลลอฮ์นั่นนะ นั่นนั่นคือสภาพของการมายังกัน แต่ในในสิบปีที่อยู่ในทะเลทรายอย่างไรเนาะ ลักประวัติศาสตร์บอกว่าไอ้คนที่นี่เรามาจากฟิรอูนมาจากนู้นอย่างไรเนาะที่ข้ามทะเลแดงมานะ ตายหมดเลยนะ ตายพอตะกี้ว่าตั้งที่ปีอ่ะ ไอ้มาว่างกี่ได้มาถึงทะเลทรายในทะเลทรายสี่สิบปีกันแหละถ้าคนอายุสามสิบปีแบบนี้ เฉพาะทะเลทรายอีกสี่สิบไปเจ็ดสิบเลย ตายหมดเลยเนาะตายหมดเลย เหลือสองคน อันนี้ถ้าจำชื่อไว้ก็ดี ชื่อยูชาอิบนูนูนกับคาลิบ ถานี้อะไรเทเลือ เทเลือมาจากข้ามทะเลแดงเทเลือยังยังอย่างนี้ก็คือมันที่เรียกว่าอะไรมันก็ว่าในทะเลทรายครับมันมีการแตกลูกแตกล้านนั่นแหละมีการมีครอบครัวได้ผัวได้เมียกันนี่กากันไปเรื่อยแล้วลงกันไปเรื่อย อย่ามาในสี่สิบปีนี้สุดท้าย เหลือสองคน พอตอนวันตีนบีมูซาวันตีพวกบนิสราเอลได้ข้ามไปในบัยตุลมุกอดิสนะ วันนั้นนั่นคือเหลือสองคนนี้และก็เฉพาะลูกหลานกัน ไอ้รุ่นที่มีข้ามทะเลแดงมาจากฟิรอูนนั้น ไม่เลือกคนแม้กระทั่งฮารูนมูซา เอ็นมันไม่ตุรานะ ฮารูนนะแต่ก็ดับฮารูนก่อนพอพอฮารูนตายก่อน ฮารูนตายก่อน และก็ตอนมูซาตายคดีฮารูนนั้นฟังว่าในทะเลทราย มูซานั้นตอนที่ตาย เรื่องราวบอกว่ามันเกือบจะถึงบัยตุลมุกอดิสแหละคือก่อนที่อัลลอฮ์จะเปิดให้ ให้คาบัยตุลมุกอดิสแหละแกก็เลยสั่งว่าถ้าแกตายให้พามายะแกไปฝังไว้แก่กับบัยตุลมุกอดิสนบีเคยแลงกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าถ้าแกมีโอกาสแกว่าเนาะ แกจะไปแต่สุดท้ายนบีเราไม่ไม่เคยไปแล้วอย่างนบีเราไปที่เดียวคือตอนที่ว่ามิรอดอิสรอมิรอด แต่ตอนหลังนบีถ้าแกได้ไป แกจะไปฉี่ให้สู่เห็นแกว่าเราเราว่าง บัยตุลมุกอดิส กับกูโบนบีมูซานั้นแต่ว่าขนาดกำก้อนหินและขวาง ถ้าเราก็ไม่อาจจะสักยี่สิบเมตรสิบเมตรก็ไม่รู้ประมาณนั้นแต่ว่านบีว่าถ้าแกไปแกสามารถฉี่ได้ อ่าสุดท้ายก็แกก็ไม่ค่อยได้ไปหลังจากนั้น แต่ว่าเนาะ ก็นี่ เห็นไหมว่าถ้าเราเล็บลบไปเลยอย่างนี้ตอนนี้สงครามขึ้นมา อ่าก็บวกยิวอิสราเอลกับโบนี้ เพราะว่าทั้งหมดนั้นมันก็ชิงกันอยู่ศาสนาตั้งแต่นู้นมาแล้ว ใบตุกริมันจะมีเจ้าของอยู่ศาสนา หนึ่งก็คือยิว เห็นไหมยิว เราจะลืมนะบัยตุลมุกอดิสคนสร้างคือนบีอิสฮากไม่ใช่นบียาโกบ คนที่สร้างที่แท้จริงคือนบียาโกบ อ่ายิวกับบอกว่านี่ อ่าตัวเนี้ยกูสร้างมา อ่าคราวนี้ คิดแล้ว คิดว่าของมันเหมือนกันที่ก่อนนะนะคิดว่าของมันเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเราเคยเล่นนั่งเนี่ยมันจะมีสงครามศักดิ์สิทธิ์ ที่มันจะมีโบคริสเดินทางจากยุโรป เดินทางมาจากยุโรปมาเพื่อปลดปล่อยบัยตุลมุกอดิสมันจะมันจะมีอยู่ช่วงเราสงครามนี้ อ่าก็ตอนนั้นก็เป็นเป็นโบคริสมาปกครองเนื่องจากไหนล่ะ เนื่องจากว่านบีอีซาเกิดที่ไหน เห็นไหมนบีมัรยัมเห็นไหมมาปาก็มัรยัมปามัรยัมไปว่ากันไหนไปว่าในบัยตุลมุกอดิส แล้วก็เกิดที่นั้น เบิร์กันนี่อีซาเกิดที่นั้นกันนี่ ได้รับวะฮีที่นั้น ก็คิดว่าของมัน อิสลามเราละ ก็ของของเราเหมือนกันอิสลามเราเคยยึดได้ไล่ช่วง มันจะมีอยู่ช่วงที่สำคัญสุดคือช่วงของซอลาฮุดดินนั่นนะ เป็นอิสลามนั้นเป็นแม่ทัพอิสลามมามายึดลบมาจากบุยิว คราวนี้ซอลาฮุดดีนนี่มาเป็นเป็นคนที่เขาบอกมีสภาพเหมือนนบีเราเลยคนนี้ เป็นแม่ทัพเนาะเป็นแม่ทัพยิงใหญ่มาก แล้วก็มายึดได้บัยตุลมุกอดิส เขาเล่าถึงชีวิตแกกันนี่บ้านแกเป็นน้ำตะบรอนน้ำอยู่น้ำนุ่ยๆคือจริงๆเลยแม่ทัพนั้นเขาก็มีเงินเดือนแล้วตรงไว้แหละแต่ว่าไม่ว่าแก แกอยู่น้ำเล็กๆแล้วก็โยมเหมือนซุนนะห์นบี อ่านั่นนั่นคือคนเดียวคราวนี้ บัยตุลมุกอดิสก็เลยมีการนี้พัดมืออยู่แบบนี้แหละอิสลามมั่งคริสต์มั่งยิวมั่งแล้วแต่บางทีเป็นร้อยร้อยปียิวครองอยู่คริสต์ครองหลายนักกี่สิบปีร้อยปีว่าอิสลามอยู่แบบนั้นแหละอยู่เวียนแต่ว่าจริงๆในตอนนี้นะเขาว่าซาโลกกันตัดสินแล้วเป็นอิสลามมันจริงแล้ว แต่ตอนนี้ก็เริ่มทุกยึดรับเราตอนนี้เหตุผลไรเราก็ไม่รู้แต่เรื่องอัลลอฮ์จริงเราไม่รู้ยังไงกันดีว่าไง ถ้าถ้าถ้าเรื่องแบบนี้เนาะ เหตุผลหนึ่งที่เราว่านั่นคือมันไปก่อนนะบัยตุลมุกอดดิสก็เรียกว่าอัลลอฮ์แรกมันเขียนในกุรอานนะว่าเป็นแผ่นดินมุกอดดัสะ สะอาดบริสุทธิ์ เขาเหลาอันนี้ผมก็ไม่เคยไปนะ จนถึงวันนี้เลยผมมีคนชวนผมนะไปฟรีๆ เขาเขาเพียงแต่ให้ผมไปแหละไปหลาประวัติเอานี่ เห็นถึงความสำคัญของบัยตุลมุกอดดิสผมไม่ไปเขาให้ไปฟรีกันไปอีกครั้งหัว ขณะที่เขาเหลาว่าสมัยหนึ่งตอนที่อิสลามเราปกครองกันนะ ซกปลก อ่าเราไม่ได้ว่าอิสลามไม่ดีไหมแต่ถ้าอิสลามปกครองกันซกปลกซกปลกหมาก และข้อทาน รบหมดรู้แล้ว อันนี้เราเราเดาไปนะมันก็เลยไม่เหมาะกับความเป็นบัยตุลมุกอดดิสเป็นบ้านที่บริสุทธิ์ของอัลลอฮ์เป็นมัสยิดลำดับสามของของอิสลามเราวะ แต่ว่าเนาะ เขาเล่าว่าคนคนนี้ที่เขาเคยเคยไปช่วงอิสลามปกครอง แล้วเขาก็เคยไปช่วงที่อิสราเอลปกครองกัน สะอาด เพราะอะไรเพราะว่ามันกระดับทื่อละ มัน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 กระดับทื่อนะมันกระดับทื่อเพราะว่าไอ้ที่บัยตุลมุกอดดิสมันจะมีกูโบล่ะนบีอิบรอฮีมนบีอิบรอฮีมก็คือโต๊ะชายของบันิอิสราเอลล่ะโต๊ะชายของยะโกบล่ะ เห็นไหมมันจะมีกูโบของนบีอิสฮากมันจะมีกำแพงร้องไห้ แล้วก็บัยตุลมุกอดดิสมาเนาะคนที่มาฟื้นฟูที่หลังคือนบีดาวูด อย่างว่าดาวูดก็คือเดวิดนั่นแหละกษัตริย์เดวิดนะ แต่เพราะนี่มันก็เลยเชื่อมโยงกันกันนี่แต่เราไม่รู้เหตุผลของอัลลอฮ์เราก็รู้ว่าว่าว่าคืออะไรแต่เราค่อยรู้ว่าทั้งหมดนี่บันิอิสราเอลเป็นพวกที่ ดื้อหมากตัวนี้เหล่เลี่ยมหมาก อัลลอฮ์เคยยกภูเขาทุกสินนากีกิต้มใส่หัวความที่ไม่เสียฟัง มีโยรอบนึงบันิอิสราเอล เอ่ออะไรวะ ข้ออะไรอัลลอฮ์ อ่านั่นแหละ ข้ออะไรอัลลอฮ์นี่อยากเห็นอัลลอฮ์ให้กับตาแบบนี้ว่าอัลลอฮ์รูปร่างหน้าตาแบบไหน เห็นไหมทั้งหมดนี้นี่คือลักษณะนิสัยของโบนี้กัน อย่างว่าคนที่ดีก็ดีไอ้ที่ไม่ดีก็เบ็ดนัดโบนี้ อย่างว่าเนาะแล้วเขาว่าตอนนี้ เห็นว่าไอ้โซเอ็นมาเที่ยวเมืองไทยถ้าเข้าไปในร้านต้องระวังเบ็ดบ้านนี้เพราะโบนี้โอ้ไม่ได้อันตรายโบนี้ คดีสิ่งหนึ่งเลยก่อนที่เกิดขึ้นในสมัยบันิอิสราเอลก็คือเรื่องของหัวมันนะที่เราอ่านว่าชาวซูเราะห์บะกอเราะห์ นั่นก็ได้ว่าเรือซูเราะห์ที่แล่งเรื่องหัวบะกอเราะห์คือหัวเมีย สมัยนบีมูซาเหมือนกัน มีคนนึงตกคา พอตกคากันในห้ากาตะกอนไม่ได้กัน แล้วก็เที่ยวหวากันว่าคนนั้นฆ่าคนนี้ฆ่ามันอะไร อัลลอฮ์ก็เลยสั่งให้มูซาบอกโบนุโบนี้ว่า ให้โบซูเนะหัวสักตัวหัวเมียตัว แล้วเอาห้างมาตีแก่คนตายแล้วคนตายจะฟื้นขึ้นมาแล้วจะบอกว่าใครฆ่า อ่า โบนี้บอกว่าพออัลลอฮ์สั่งไปปั๊บถ้ามูซาก่อนกันโอ้มูซา เอออย่าว่าเนาะมึงจงท้าอัลลอฮ์ตีให้อัลลอฮ์บอกว่าหัวแบบไหน พอถามเลยอัลลอฮ์จะบอกเอาแล้วอัลลอฮ์บอกว่าหัวเมียลักษณะพอดี ไม่ได้เพิ่มมันไม่นัดเพิ่มมันมักแรงหัวเมียเมีย แต่มันมันจะเป็นดูอาดูอาเดี๋ยวในว่า เวลาพบใครแล้วพบแหนไหมนะอินนัลบากอรอตาชาบะฮะอะไลนา บุนี้ว่าที่จริงแล้วหัวนั้นเบื่อมันทำให้เราสงสัยเบื่อตัวนี้กระจายได้ตัวนี้กระจายได้ตัวนี้กระจายได้ไม่รู้เจ้าตัวได้ดี ว่าอินนะอินชาอัลลอฮุลามูตะอูให้อัลลอฮ์แนะนำมันนั่นแหละกะตามมูซา ยิงท่ามหมากัน มันจะค่อยๆแคบกันเนี้ยค่อยๆแคบลงแคบลงแคบลง จนกระทั่งจากแต่ว่าแนะหัวตัวเล็กก็ได้ แต่ว่าตัวเล็กก็ได้ไปเหลือรักตัวแล้วก็แนะแล้วก็เอาห้างมาตีคนตายแล้วก็มันฟื้นขึ้นมาแต่ความตัวมันเซ็กซี่กันในเรื่องหมาก พอยิงตามยิงแคบสุดท้าย เราว่าจะต้องเป็นหัวตัวสีเหลือง หัวเมียตัวสีเหลือง เทมไม่เคยไถดินพรวนดินไม่เคยไถนาไม่เคยทำงานนัก อย่างว่าเนาะ อ่าสุดท้าย ก็ห้าพบกันนี้ตัวนึง เจ้าข้อก็ไม่ใกล้ โบนี้ก็เลยยืนคอเสนอว่าตัวนี้แหละเราเซอร์เบอร์ ใช่ไหมเนาะ เจ้าข้อก็ว่าได้ราคาของมันคือ พอแนะเลยอย่ามาเนาะเอานั่งมาถึงพึ่งแบบนี้ เอาเหรียญทองดับไปเต็ม ราคาของหัวตัวนี้เนี่ยมา อุริยอมันนั้นทางทางที่แหลกันถ้าบอกอัลลอฮ์บอกว่าไอ้ซูเนะหัวเลยแนะเลย ตัวไหนก็ได้ไปเชียร์ได้เลยให้เป็นหัวเมียเลยกัน สุดท้าย ทำไม่ได้กันเพราะอะไรเพราะว่าไม่ไม่ไม่มั่นใจละนู้ต้องการให้คนตายฟื้นมานู้ สุดท้ายนั้นไปได้หัวตัวนั้นอัลลอฮ์ใช้คำว่าสุดท้ายอัลลอฮ์ว่าวามากาดูยัฟอาลูนพวกเขาเกือบจะทำไม่ได้ เกือบจะทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันแพงเจ้าของก็ไม่ขายนี่ นั่นแสดงว่าเขารักนะแต่เขาอาบน้ำไว้ทุกวันเลยนะแล้วก็เป็นหัวที่ เป็นซี่เรื่องต่างตัว นอตาซุรุนนาซิรินใครเห็นแล้วต้องชอบตัวนี้ความมันสวยนะ นั่นแหละสุดท้ายราคาคือเอาเอาทองไปกองไว้เต็มนั่งก็มาตั้งแต่สื่อได้สุดท้ายแล้วก็เลยบอกว่าโบนี้ เกือบจะทำไม่ได้ แต่นั้นกันแน่กันดิพอแน่ปั๊บก็เอาห้างมาตั้งตีแกคนตายคนตายก็ฝืนขึ้นมาก็ได้ชีว่าคนได้คาจบอย่างนั้นแต่ว่าว่าอะไรจะไปเลย จากเรื่องนี้นบีเราก็เอาเหตุการณ์นี้มาสอนอิสลามเราเหมือนกันนบีว่าสู้อย่าท่ามมาก ถ้าถ้าไม่นบีนะความหมายคือถ้าถ้าไม่นบีอิสลามเราว่านบีเรายังมีชีวิตอยู่ฮุกกลมสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอด เพิ่มได้ลดได้ กุรอานอายาตบางอายาตที่อัลลอฮ์ลงมาแล้วยกเลิกได้เอาไอเอิญมาแทนได้หมดใช่ไหมเนาะอ่าแต่ว่า คราวนี้ทำไมเราไม่ปื้อสมัยเราถ้าเราท่ามาไม่ปื้อเราก็ไปค้นความมาตอบกันไม่ปื้อแต่นบีว่าสมัยแกเนี่ยท่าไม่มาสร้างก็ได้กระทำเลย เห็นไหมเพราะอะไรประวัติถ้าเบอร์ยังมีรอซูลอยู่เลยฮุกกลมมันยังไม่หมิงกันนี่แต่วันได้รอซูลตายคือจบกันนั่นแหละ แต่นี่นบีเรามาเหตุการณ์หนึ่งที่นบีเราไม่ให้ท่าหมาก แต่คืนนี้ไม่ใช่ตะเราะเวนี่เหตุการณ์นั้นคือเราก็ตะเราะเวด้วย นบีจะมาเนาะพอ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 มีมีคำสั่งให้มีตะเราะเวห์อะไรกันบางเอากับอัลลอฮ์ให้มีการตะเราะเวห์นบีแกก็ไม่ยังนะตะเราะเวห์ พอเดินบวชแกก็เลยไม่ยังตะเราะเวห์ ขึ้นแรกแกก็ไม่ยังคนเดียวกันหรอกแกมาเป็นแต่ว่ามีนะซอน่าจะว่าพอลักอิชาเราไอ้ที่เราเดาไปนะ ยังมีซอฮาบะห์ที่ยังค้างอยู่ที่สุเราเลยก่อนไม่กี่คน แต่เห็นนบีมายังกันนี่เป็นมายังที่แปลก ที่ไม่เคยจะเห็นแต่ว่าเนาะเขาก็มายังกันกันนี่ มายังกันคืนแรก พอคืนที่สองจากจะสมมติมันเลยสิบคนอย่างว่าเนาะ คนอื่นยังยังไม่รู้ที่พอคืนที่สองไอ้โบสนี้แล้วเราไปหลาวกันโอ้ยเดี๋ยวคืนนบีมุฮัมมัดไม่รู้มายังอะไรนู้ที่มันผิดแปลกจากปกตินั่นแหละทุกคนอยากจะปรับดีละ คืนที่สองคนมากขึ้นกันมากกว่าเดิมมากกันอย่างเงี้ยเนาะ ปกติเราก็บอกคนมากปั๊บ คืนที่สามนบีไม่ออกอะไรกัน นบีไม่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 ใช่ไม่ยังนะแต่นบีไม่มายังในสุเราเลยกัน อ่า อันนี้คดีพอเป็นเรื่องมันปั๊บปรากฏว่า เขาถามว่าไงนบีตอบว่า ถ้ายังมีคนมากกว่านี้เลย ถ้าแกออกมาเลยอย่ามาเนาะมีคนมากกว่านี้เลย ถ้าเกิดพระฮุกก็ไม่เป็นอย่างที่ถ้าอัลลอฮ์ให้เป็นให้ตาเราไว้เป็นฟัรดู มันจะเป็นความลำบากกับอุมมะอิสลามเรากัน เกิดอัลลอฮ์ว่าต่อไปนี้ ไม่ยังตาเราไว้เป็นฟัรดู ใครคาดไม่ได้เหมือนกับไม่ยังหาเวลานุกนุกนักจะนี่เห็นไหม สุดท้ายการที่นบีไม่ยอมออกไปนั้นเพื่อต้องการสกัดตรงนี้เนี่ยให้เป็นฟารดูกันเพราะฮุกมันไม่หนิง ที่เราเห็นมันมันก็เลยเป็นเทมาคอยนึกว่ามันจะมีกลุ่มนึงก็เลยมายังแปดดอกนักยักษ์ซอบาที่ไปท่านนบีมันยังตรงนี้ เขาเห็นว่านบีมันยังแปดก็เลยแปดมาจนถึงวันนี้บวกกับวิธีอีกสามเป็นสิบเอ็ดรอกาอาตไอในทางนึง แต่ว่าถ้าถ้าเราได้แบบมันมากาไมน่าเรา มากาไมน่าก็สิบยี่สิบเท่าเรานะยี่สิบเท่าเราแต่เหลือการลักอีกสามเท่าเราเหมือนกัน มากาไมน่าที่ต้องเป็นแบบนั้นเพราะอะไรเพราะว่า หลังจากนบีตายไปแล้วเนี่ยมาเนาะ อุมัรเป็นคอลิฟะห์ เรื่องนี้ก็ยังมีการมีตาเราไว้นี่แหละแต่ว่าชอบอุมัรนั้น อุมัรเป็นคอลิฟะห์อยู่สองปี ไม่ค่อยได้จัดการอย่างนี้ไหม มันมีสงครามมาไม่ถึงว่าพอนบีตายใช่ไหมพอนบีตาย มันจะมีเมืองที่เขาอิสลามแล้วก็กระด้างกระเดื่อง ไม่ยอมทำตามอิสลามเลยกัน ต้องยกทัพไปรบกันบางเมืองจากเขาอิสลามมากลายเป็นรบเป็นกาเฟรนั่นแหละ ไม่ยอมจ่ายซะกาตมังรบกันกันนี่บ้าทำเรื่องนั้นถึงเดียวไม่ค่อยได้เรื่องนี้กันนี่ สมัยอุมัรเป็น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 คอลิฟะห์อุมัรเป็นคอลิฟะห์สิบปีนะเวลาของแกนานกันนี่ วันนึงอุมัรคืนนึงอุมัรไปตะเราะเวห์ ไปยันบวชอย่างไรไปถึงปั๊บไปเห็นในสุเรากันนี่สุเราไม่น่า เล่เล่มันคัดตา มีอิหมัมไม่ยังตะเราะเวห์แล้วก็มีมะมุมเสียคน มีบางคนไม่ยังตะเราะเวห์คนเดียวมั่งสองสามคนมันเป็นยุ่มเป็นยุ่มเป็นยุ่มนั่นนะ อุมัรก็เลยเปลี่ยนไม่กัน เรียกอุบัยมาอุบัยยุบดุกะเป็นอันนี้เป็นอุลามะนะ แต่เป็นตัวอิหมัม แล้วก็สั่งให้มีการไม่ยังตะเราะเวห์ในสุเรา ครบยี่สิบรอกาตกัน บวกกับวิธีซ้ำ อย่างไรเนาะคราวนี้ พออุมัรสั่งทำมันพัฒนาเนาะซอฮาบะห์ทั้งหมดเป็นทีมีอยู่นะเขาเห็นด้วยเลยว่านี่คือเป็นบิดอานะนบีไม่เคยทำแบบนี้ในสุเรา แต่เป็นบิดอาที่ฮัสนะที่สวยงาม ทุกคนเห็นด้วยไม่เคยเถียงเนื่องจากอะไรล่ะ เนื่องจากอุมัรใช่ไหมเนาะแกเป็นตัวตานบีเป็นคนสนิทอันดับสองนะแก อันดับนั้นคืออบูบักรอันดับสองคืออุมัร คราวนี้แกก็รู้ว่านบีมายังตะเราะเวห์แปดรอกาตที่สุเราจริง แต่จะนบีเรามาถ้าเราไปมักกะฮ์ไม่นายมาเบอร์นี้นี่คือสุเราอยากอีกเดียวก็คือบ้านแก ไอ้บรรดาบ้านกูโบกับนั้นนะไอ้เบอร์แค่เดียวนี่ แกกับการอุมัรเขารู้ในว่านบีนั้นพอรับไปแล้ววันแกไปเถิบอีกสิบสองรอกาตบวกกับอีกสามที่เป็นวิเตสกันนี่ นั่นแหละก็เลยได้มีการเอามาเอามามายังให้ครบในสุเรากันนี่ก็เลยเป็นแนวทางมาจนถึงวันนี้กันนี่แต่มันจะมีบางพวกเขาถือว่าซุนนะห์แท้กันนี่ ก็คือต้องแปดเท่านั้น กลับมาทุกตรงไหมถ้าตามนบีจริงออกได้มันคือสามคืน พอนบีออกมาคืนที่หนึ่งแปดรอกาตคืนที่สองแปดรอกาตคืนที่สามแกไม่ออกมาเนี่ย กติกาเป็นซุนนะห์ให้มายังตะเราะเวห์ที่สุเราแปดรอกาตพอแล้วก็แม่คือสามคืน หลังจากนั้นให้มายังตะเราะเวห์กับที่บ้านกันนี่ต่างคนต่างทำมันมันมันนบีทำนั่นนั่นคือซุนนะห์แบบนั้นเนี่ยไหมแต่ของเราตามแบบที่อุมัรเมื่อก่อนเขาเรียกประยุกต์นำมาใช้มาเป็นแบบยี่สิบ อันนี้ลองเราดิพวกเราเอาสมมตินะ ต่อคืนเราทำตามซุนนะห์สักที ทุกคนไม่ยังกันไม่ยังมามามาไอ้ชาตินี้ แล้วลบไปตาเราไว้ที่บ้านที่ปอเนาะต่างคนต่างทำกัน นั่นเนาะเต้นไม่รู้ผมแน่นอนเลยไม่ได้เนี่ยแล้วไปดึงปั๊บตัวเดียวข้าวมกมันเลื่อยอยู่ขึงจาม ข้าวยำยังอยู่เลยซ่องจามขึงแต่มาต้มบวชเนาะไอ้นูไอ้นี่ซูชิซื้อมาเลยนู้ เปรียก้าวเปรียก้าวกันนั่นเนาะได้รักช่วงวักดูไอ้ช่วงเราการกันเรียบร้อยแล้ว การที่พวกเรามันกับเมื่อกับพันนี้ นั่นก็คือเราเมื่อก่อนเราตื่นเต้นเราเมื่อก่อนมันกระตุ้นทำให้เรามีความสามารถในการทำได้มากขึ้น แต่ว่าแต่ถ้าคนต่างทำแน่นอนเลยนอน นั่นนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ว่าเป็นอย่างนี้เนาะ ซึ่งเลยอิสลามเรานะมันมีความขัดแย้งในการในการการหมากระเจนมันเรื่อง เอ่อไลตุกอดาเลย พวกเราพวกเราเองนะพวกเราเองมันจะมีกลุ่มหนึ่งบอกว่า ไลตุกอดาทุกบล็อกไว้เลยก็คือคำหยิบเจ็ดเท่านั้น อ่ามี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 แนวคิดประดัน อีกกลุ่มบอกว่ามามีการเปลี่ยน มันนบีว่าอาจจะสู้จงคนกว่าคนห้าและจุนกอดา คำ ที่ยี่สิบเอ็ดก็คือบอกคำเขที่เลือกจากยี่สิบไปแล้วนะก็คือยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบเก้า แต่มันก็มีบางอันบอกว่านบีเคยเล่นว่ายี่สิบสี่ก็มีอ่าก็อาจจะว่าชุดตาที่ต้องเป็นนบี คว้าทุกคืน อย่างว่าเนี่ยได้เว้น อย่างว่าเนาะแต่นี่ถ้าใครคว้าทุกคืนก็แสดงว่าได้เนี่ย แต่ว่ามันจะมีบางพวกบอกว่าไลลาตุลกอดัรไม่มีแล้ว นั่นคือพวกชีอะห์ ศาสนาชีอะห์บอกว่า ไลลาตุลกอดัรไม่มีเลยเนื่องจากว่า อ่ามันจะมีเฉพาะช่วงนบียังหรอกหลังจากนบีตายก็มีการยกเลิกไลลาตุลกอดัร อันนั้นก็ชีอะห์นู่นนะชีอะห์พวกเรานู่น มาในครอง ประมาณนี้กันนี่ อย่างไรเนาะต่อเช้าเราจะมาลาวอีกเรื่องว่าต่อเช้าระหว่างนบีมูซากับนบีคอเดร นั่นเนาะเราเคยเล่าอะไรแล้วนบีคอเดรเราเคยเล่ามาแต่ว่าต่อเช้าเฉพาะเรื่องนบีมูซากับนบีคอเดร ไม่ทำอะไรมั้งนี่ไม่ทำอะไร أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر.